เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสนามสอบระดับชาติเลยก็ว่าได้นะครับกับการสอบนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ณ สนามสอบ อิมแพ็ค เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียว ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองแน่นกันเต็มสนามสอบ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ แน่นๆแบบนี้เนี่ยเขามีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ก็ผ่อนปรนมากขึ้น และนักเรียนที่ป่วยนะครับ ทางโรงเรียนก็จัดเตรียมห้องสอบแยกจากนักเรียนคนอื่นเอาไว้ให้ได้สอบกันด้วยครับ สำหรับการสอบเข้าระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มีผู้สมัครเข้าสอบทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ คน แต่ว่าสามารถรับได้เพียง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คน ในทั้งหมด แปด แผนการเรียนครับ ประกอบด้วยวิทย์คณิต หนึ่งพัน คน ภาษาคณิต หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน แผนการเรียนละ แปดสิบ คน ภาษาสเปน เกาหลี แผนการเรียนละ สี่สิบ คน ส่วนมาตรการป้องกันการทุจริตนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้ตั้งกรรมการเพื่อดูแลความเรียบร้อยตามลำดับ ตั้งแต่ระดับนโยบาย หัวหน้าคุมสอบ และกรรมการคุมสอบ ที่จะให้มีกรรมการนะครับ ประจำในแต่ละแถว โดยในการสอบเนี่ยไม่อนุญาตให้นักเรียนนำโทรศัพท์มือถือ นาฬิกาและอุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการคำนวณเข้าห้องสอบ โดยทางโรงเรียนได้เตรียมที่รับฝากไว้ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและปลอดภัยมากที่สุดครับ